พาไปดูที่อุบลราชธานีคุณผู้ชมฮะผู้หมู่ท่านหนึ่ง10ตำรวจโท มีปัญหาครอบครัวกับภรรยาตกลงกันเดี๋ยวจะไปหย่ากันนะแล้วภรรยาก็เลยไปบอกเพื่อนบ้านว่าเดี๋ยวต้องไปเซ็นใบหย่าช่วยไปเป็นพยานให้ที่อำเภอให้หน่อยเพราะปกติเนี่ยถ้าจะเซ็นใบหย่าจะต้องมีพยานไปร่วมลงชื่อด้วยพอผู้หมู่ทราบเรื่องเท่านั้นแหละฮะบุกไปแล้วไปอาละวาดไปพังรถพังบ้านของเพื่อนบ้านที่เขาจะไปเป็นภรรยาให้ลองดูภาพนี้แล้วก็บอกโอ้โหผู้หมู่แกโมโหมาจากไหน
ค่ะ
มึงทำไมวะ แล้วมึงเป็นไงอ่ะ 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 แล้วมึงเป็นไง มึงเป็นไง มานี่มานี่มามานี่มามานี่มา
แล้วดูฮะวิ่งกันไล่กันรอบรถเลย คือแค่นี้ยังไม่พอ พอทางด้านเพื่อนบ้านเองเขาไม่อยากจะไปมีเรื่อง ผู้หมู่แกเอาไอ้น่าจะเป็นจอบหรืออาวุธเนี่ยนะฮะทุบใส่รถนะฮะ สุดท้ายเจ้าของบ้านคุณธวัชชัยอ่อนสันเทียต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาจับตำรวจหน่อยแล้วแกยืนยันผมเนี่ยแค่เป็นเพื่อนบ้านเฉยๆแล้วก็จะไปเป็นพยานเซ็นเป็นพยานในใบหย่าให้แค่นั้นเองไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อนเลยแล้วดูข้าวของที่บ้านก็พัง
ค่ะ
ฝ่ายผู้หญิงนะก็ให้ผมเป็นคนพยานเป็นใบหย่าเฉยๆครับ เพื่อที่เขาจะหย่าร้างกับไอ้ตำรวจคนนี้ใช่ไหมตชด.คนเนี้ยแฟนเขานะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยนั่งรอ นึกว่าเขาจะมาคุยดีเขามาจอดรถปุ๊บเขาก็มาไล่แทงผมเลยครับ
อืมเขาแทงในบ้านใช่ไหมคะหรือว่าอะไร
ครับผม แทงรอบรถเนี่ยวิ่งกันอยู่รอบรถพักหนึ่ง
ค่ะ
ครับก็
อืม
เหตุการณ์ก็เป็นอย่างนั้นพอทีนี้ผมก็เลยหนีออกไปข้างนอก เขาก็เลยทุบรถทุบอะไร พังบ้านด้วยอะไรด้วย
โอ้พังบ้านเลยเนาะ
สรุปตำรวจก็จะแจ้งข้อหาผู้หมู่ท่านนี้นะฮะผู้หมู่หัวร้อนบุกรุกเคหสถานทำร้ายร่างกายและทำลายทรัพย์สินให้เสียหายด้วย คือ จริงๆแล้วทางด้านของพี่ธวัชชัยเองแกก็ยืนยันว่าคือไม่รู้ว่าเข้าใจผิดกันหรือเปล่าคิดว่าผมไปทำให้ครอบครัวเขาเลิกกันหรือเปล่าผมเป็นแค่เพื่อนบ้านแล้วก็ไปเป็นพยานเซ็นเป็นพยานในใบหย่าแค่นั้นเองเนี่ยฮะแล้วเจ็บตัวไปด้วย
อืม